ความคืบหน้าเรื่องของอาคารบอมเบย์เบอร์มาอาคารไม้เก่าแก่ที่จะมีการบูรณะแล้วสุดท้ายพังราบเป็นหน้ากองนะครับล่าสุดเนี่ย ก็ได้มีการสั่งย้ายหัวหน้าสวนรุกขชาติเชตวันครับ คุณประพงษ์อัคศรีวรและมีการตั้งกรรมการสอบสวนนะครับว่าปล่อยปละละเลยให้เกิดเรื่องนี้ได้อย่างไรถ้าหากว่ามีความผิดก็จะมีการสั่งลงโทษต่อไปย้ายเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันมีการทำพิธีช่วงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นการสวดสูตรถอนไม่ให้เกิดขีดหรือความอุบาททำพิธีแก้อุบาทนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นช่วงสายทำพิธีขอขมาลาโทษบรรพบุรุษที่ลูกหลานไปล่วงเกิน และปิดด้วยพิธีสาปแช่งผู้คนที่ทำให้พังราบเป็นหน้ากอง เอาปิดท้ายเบรกนี้ด้วยพิธีนี้นะฮะนี่คือพิธีการสวดสูตรถอนอุบาทครับ ที่ชาวบ้านร่วมมือกัน นิมนต์พระสงฆ์4รูปสวดและทำพิธีกันครับ
หัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจะ